วิธีการดูว่าเราเคยขอใครเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วเขายังไม่รับคำขอบ้างพร้อมวิธีการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนใน Facebook แบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการกดตามนี้เลย ก็ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป Facebook เสร็จแล้วนะครับให้มากดเมนูเพื่อนตรงนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของคำขอเป็นเพื่อน มันจะมีให้เรากดดูทั้งหมดตรงนี้อยู่นะครับ ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับในหน้าคำขอให้กดไปที่จุดสามจุดตรงนี้เลย และกดไปที่ดูคำขอที่ส่งแล้วตรงนี้เลยครับ โอเคครับ ในหน้านี้นะครับก็จะแสดงผลเป็นคนที่เรานะครับขอเขาเป็นเพื่อนใน Facebook ไป แต่เขายังไม่รับคำขอจากเรานะครับ อาจจะแสดงผลในหน้านี้หมดเลย ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากดยกเลิกตรงนี้ได้เลยก็กดยกเลิกไปเลยนะครับจากนั้นสถานะก็จะขึ้นว่ายกเลิกคำขอแล้ว ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้ทำการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะยกเลิกหลายๆคนก็ได้นะครับกดยกเลิกไปเลย ก็ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆนะครับไม่มีปุ่มเพื่อนตรงนี้ ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มากดค้นหาเพื่อนตรงนี้เลย จากนั้นในส่วนของคำขอเป็นเพื่อนก็กดดูทั้งหมดเนาะ และกดไปที่จุดสามจุด จากนั้นกดดูคำขอที่ส่งแล้วตรงนี้เลย ก็จะแสดงผลในหน้าเดียวกันนะครับ คือหน้าคำขอเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะรู้เนาะว่าเราเคยขอใครเป็นเพื่อนบ้าง และเขายังไม่รับนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปดูและกดยกเลิกคำขอแบบง่ายๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ